ก็เดี๋ยวผมจะต้องตัดไม้นะครับทุกคน ตัดไม้แล้วก็มาปูนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปทำเป็นที่นั่งเลยนะครับทุกคน โอ้ ทุกคน ในไม้ไผ่นี่มีน้ำด้วยนะครับทุกคน ก็ตอนนี้เราได้ฟืนมาแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็ขึ้นไปก่อเลยนะครับทุกคน นี่ครับทุกคน เขียดตัวเป็นๆ นะครับทุกคน นี่ครับทุกคน อ๋อ เครื่องที่ผมเตรียมมานะฮะ นี่ โอ้ ชิ้นใหญ่ๆ เลยนะทุกคน นี่ดู ดู ดู นี่ดู อ๋อ นี่ โอ้ โอ้โห ทุกคนดู ดู นี่นะทุกคน น้ำจิ้มเต็มๆ ครับทุกคน ดู ดู โอ้โห สวัสดีนะครับทุกคน เจอกับผมอีกแล้วนะครับทุกคน ในช่องแสงพากินนะครับ วันนี้ก็ผมเข้าป่ามานะครับทุกคน ผมจะมาสร้างที่พัก แล้วก็ทำอาหารนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ผมมาอยู่ที่ลำห้วยนะครับทุกคน ดู นี่ก็จะเป็นแม่น้ำนะครับทุกคน ก็จะเป็นลำห้วยแบบธรรมดานะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็ไปหาที่พักก่อนนะครับทุกคน แล้วเราจะสร้างที่พักกันนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับทุกคน โอเค ไป ก็เดี๋ยวเราก็จะขึ้นตามลำห้วยนี่นะครับทุกคน ถ้าเราเจอที่พักเราก็จะสร้างเลยนะครับทุกคน โอเค ไปเลยนะครับ ก็โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ก็เราได้เข้าป่ามาลึกมากแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราต้องหาที่พักแถวนี้นะครับทุกคน เราต้องหาที่พักก่อนนะครับทุกคน ตอนนี้ก็เราเข้ามาลึกมากแล้วนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวไปหาที่พักกันเลยนะครับทุกคน ทุกคน ตอนนี้เราเจอฟานป่านะครับ ทุกคนดู นี่นะครับทุกคน โอ้โห ก็ตัวใหญ่มากนะครับ ทุกคน เราเจอฟานป่านะครับ ก็อยู่ใกล้เรามากเลยนะครับทุกคน โอ้โห บนนู่นทุกคน อยู่บนนู่นนะครับทุกคน ก็เจอฟานป่านะครับทุกคน แต่ว่าภาคอื่นจะเรียกว่าอะไรไม่รู้นะครับทุกคน แต่ตัวใหญ่มากนะครับทุกคน โอ้โห ก็ลงมากินน้ำที่นี่นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับทุกคน โอ้โห นี่นะครับทุกคน ที่จริงแล้วมันก็อยู่แถวนี้นะครับทุกคน เมื่อกี้นะครับทุกคน เราเจอฟานป่านะครับทุกคน ก็ส่วนภาคอื่นจะเรียกว่าอะไรไม่รู้นะครับทุกคน ตะกี้วิ่งขึ้นดอยที่นี่เองนะครับทุกคน แต่ว่าเราไม่จับมันนะครับทุกคน เราก็แค่มาสร้างเอาชีวิตรอดนะครับทุกคน เราจะไม่ทำร้ายสัตว์ป่านะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราก็ไปหาที่พักกันเลยนะครับทุกคน โอเค ไป ก็ตอนนี้นะครับทุกคน เราได้เดินมาสักพักนะครับทุกคน หลังจากที่เราเจอสัตว์ป่านะครับทุกคน เราก็เดินมาอีกนิดนึงนะครับทุกคน เราก็มาเจอที่แห่งนี้นะครับทุกคน ดู จะเป็นหน้าผานะครับทุกคน นี่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสร้างที่พักที่นี่นะครับทุกคน บรรยากาศดีมากนะครับทุกคน ก็จะมีทางที่พักและน้ำตกด้วยนะครับ ก็โอเคนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็เริ่มสร้างที่พักกันเลยนะครับทุกคน โอเค ก็วันนี้นะครับทุกคน ถือว่าโชคดีนะครับทุกคน มีสัตว์ป่าให้ทุกคนได้ชมนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราก็มาเริ่มสร้างที่พักกันเลยนะครับทุกคน โอเค มาเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะคิดว่าผมจะสร้างบนนี้นะครับทุกคน ก็โอเคนะครับทุกคน เดี๋ยวผมก็จะสร้างบนนี้นะครับทุกคน นี่ พื้นที่บนนี้ก็จะเล่นมากนะครับทุกคน จะมีที่กันฝนด้วยนะครับทุกคน เราไม่ต้องสร้างอะไรนะทุกคน หลังคานะครับทุกคน เราก็จะพักอยู่ที่นี่นะครับทุกคน นี่ โอ้ เดี๋ยวเราจะขอเจ้าที่เจ้าทางก่อนนะครับทุกคน ว่าเราจะขอเอาชีวิตรอดที่นี่ 1 วันนะครับทุกคน ที่แห่งนี้อาจจะเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะครับทุกคน เราต้องขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางนะครับทุกคน นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะสร้างที่พักเลยนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะต้องตัดไม้นะครับทุกคน ตัดไม้แล้วก็มาปูนะครับทุกคน ทำเป็นที่ปูนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราก็ไปลงมือทำกันเลยนะครับทุกคน โอเค โอ้ พื้นที่แห่งนี้ถือว่าปลอดภัยนะครับทุกคน จะอยู่สูงมากนะครับทุกคน ดู เดี๋ยวเราก็ไปตัดไม้มาทำที่ปูเลยนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวไปหาตัดไม้ไผ่ก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็มาสร้างที่พักเลยนะครับทุกคน โอเค นี่ก็จะเป็นแค่ไม้ข้าวหลามนะครับทุกคน ก็เราจะไม่ตัดไม้ใหญ่ๆนะครับทุกคน เราก็จะเอาไม้ที่เราพอใช้ได้นะครับทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะไปทำเป็นที่นั่งเลยนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคน ก็โอเคนะครับทุกคน ผมคิดว่าผมน่าจะพอแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็ไปสร้างที่พักเลยนะครับทุกคน โอเค ตอนนี้เราก็ได้ไม้มาแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมาทำที่ปูนะครับทุกคน เราก็จะทำแค่พออยู่คนเดียวนะครับทุกคน เวลาเข้าป่านะครับทุกคน เวลาเข้าสร้างที่พักในป่านะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่เขาจะคอยบอกว่า อย่าสร้างที่พักให้มันมากเกินไปนะครับทุกคน เดี๋ยวผมก็จะตัดแล้วก็ทำเป็นที่ปูก็พอนะครับทุกคน ไอ้หลังคาเราไม่ต้องทำนะครับทุกคน หลังคาก็มีอยู่แล้วนะครับทุกคน โอ้ ทุกคน ในไม้ไผ่นี่มีน้ำด้วยนะครับทุกคน นี่นะครับ ก็นี่นะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้สร้างที่พักเสร็จแล้วนะครับทุกคน ก็นี่จะเป็นหลังคามันแล้วนะครับทุกคน เราไม่ต้องทำนะครับ นี่ผมทำแค่ที่นั่งนะครับทุกคน ดู นี่ นี่นะครับทุกคน ผมก็จะนั่งแบบนี้นะครับทุกคน นี่ อ๋อ แบบนี้นะครับทุกคน ก็เดี๋ยวเราต้องไปหาฟืนมาก่อไฟนะครับทุกคน ตอนนี้ก็เรามาตั้งแต่เช้านะครับทุกคน ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะทำอาหารที่นี่นะครับทุกคน เดี๋ยวผมต้องไปหาฟืนมาก่อไฟก่อนนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวไปหาฟืนก่อนนะครับทุกคน ก็ตอนนี้เราได้ฟืนมาแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็ขึ้นไปก่อเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมต้องเอาฟืนวางไว้นี้นะครับทุกคน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็มาก่อไฟก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะทำอาหารกินนะครับทุกคน โอเค โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้ติดไฟเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน นี่ไฟติดแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็ไปทำอาหารกันเลยนะครับทุกคน ว่าเราจะทำเมนูอะไรนะครับทุกคน เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะครับทุกคน ก็นี่นะครับทุกคน อาหารที่เราเตรียมมานะครับทุกคน นั่นก็คือเป็ดนะครับทุกคน เป็ดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะหั่นเป็ดนะครับทุกคน หรือว่าย่างเป็ดนั่นเองนะครับทุกคน โอเค ตอนนี้ก็หิวข้าวมากนะครับทุกคน เดินทางมาตั้งแต่เช้านะครับทุกคน ตั้งแต่เจอสัตว์ป่านะครับ พรานป่านะครับทุกคน นี่นะทุกคน อ๋อ ก็อาจจะฝนดำคลื่นนะครับทุกคน นี่ เผานะ นี่ครับทุกคน เป็ดตัวเป็นๆ นะครับทุกคน ดูนะทุกคน ไข่เต็มท้องนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาปรุงเครื่องกันเลยนะครับทุกคน นี่ครับทุกคน อ๋อ เครื่องที่ผมเตรียมมานะครับ นี่ ก็ นี่นะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็ทำให้ทาเครื่องมันให้เข้ากันนะครับทุกคน อ๋อ โอ้ สุดยอดเลยนะครับทุกคน ตอนนี้ก็หิวจัดนะครับ ก็นี่นะครับทุกคน เราก็จะทำแบบนี้นะครับทุกคน นี่ เราก็จะใช้ไม้แบบนี้นะครับทุกคน นี่ เดี๋ยวเราก็จะเอา นี่ทุกคน ง่ายมากนะครับทุกคน นี่ นี่นะครับทุกคน เราก็จะทำแบบนี้ นี่ โอเค เดี๋ยวเราก็เอาตอกมัดนะครับทุกคน ก็ใช้เชือกมัดนะครับทุกคน นี่ ตอกก็ได้นะครับทุกคน ในป่านี้ก็จะมีแต่ตอกนะครับทุกคน นี่ นี่ นี่นะครับทุกคน ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับทุกคน นี่ โอเค ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็ไปย่างกันเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ย่างนะครับทุกคน โอเค ไป ผมก็คิดว่าผมจะย่างไว้แบบนี้นะครับทุกคน นี่ อ๋อ เดี๋ยวขอใส่ไฟก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวผมต้องรอให้มันมีถ่านก่อนนะครับทุกคน โอเค ที่นี่ก็ปลอดภัยนะครับทุกคน ไม่ต้องกลัวฝนจะตกนะครับ รับรองนะครับทุกคน ฝนไม่ตกแน่นอนนะครับ ฝนตกก็ไม่เป็นอะไรนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวผมต้องรอให้มันมีถ่านมากกว่านี้นะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ย่างเป็ดไว้แล้วนะครับทุกคน ผมเดินทางมาตั้งแต่เช้านะครับทุกคน ตอนนี้ก็เหนื่อยมากนะครับทุกคน เดี๋ยวผมก็จะขอนอนก่อนนะครับทุกคน นอนพักผ่อนนะครับทุกคน โอเค ที่นอนนะครับทุกคน ไม่ต้องทำให้มันกว้างเกินไปนะครับ ทำให้พอนอนคนเดียวก็พอนะครับทุกคน นี่ ผมก็จะนอนแบบนี้นะครับทุกคน โอ้โห นี่นะครับทุกคน นี่ แบบนี้ก็โอเคแล้วนะครับทุกคน เราไม่ต้องสร้างให้มันมากแล้วทุกคน เดี๋ยวผมก็จะนอนแล้วนะครับทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคน ก็นี่นะครับทุกคน เราก็ได้ย่างเป็ดไว้แล้วนะครับทุกคน ก็วันนี้เราเข้าป่ามาตั้งแต่เช้านะครับทุกคน เป็นวันหยุดงานนะครับ เวลาอยู่ในบ้านนะครับทุกคน มันไปไหนไม่ได้นะครับทุกคน ตอนนี้ก็ติดช่วงโควิดนะครับทุกคน เราก็เลยมาใช้ชีวิตในป่านะครับทุกคน แต่ก็มีความสุขมากนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ได้ย่างเป็ดไว้แล้วนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราก็มาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับทุกคน ตอนเป็ดสุกนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ผมขอพักผ่อนก่อนนะครับทุกคน เหนื่อยมากนะครับ เดี๋ยวเจอกันตอนเป็ดสุกนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเจอกันนะครับ โอ้ ก็เหมือนว่ามันจะสุกแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ผมรู้สึกว่ามืดตึ๊บเลยนะครับทุกคน ผมนอนพักไปสักครู่นะครับทุกคน โอ้ นี่นะครับทุกคน นี่ ดู ดู ดูครับทุกคน นี่ ก็เริ่มจะสุกแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็มากินเลยนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคน ดู เป็ดเราก็สุกแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็มาแกะเลยนะครับทุกคน โอเค นี่ ดูนี่ครับทุกคน อ๋อ อ๋อ ดู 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 ป๊า โอ้โห ตก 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 นี่ครับทุกคน ดูนี่ครับทุกคน นี่ ป๊า สีสันน่ากินมากนะครับทุกคน ดู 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 จ้า มา โอเคนะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมากินนะทุกคน โอเค ก็วันนี้เรามีน้ำจิ้มด้วยนะครับทุกคน นี่ น้ำจิ้มนี่นะครับทุกคน สูตรแสงพากินนะครับ อันนี้นะครับทุกคน สูตรแสงพากินนะครับ ผมไม่มีช้อนนะครับทุกคน ต้องใช้มือนะครับ นี่ ดู เราจะเอาที่อันอร่อยอร่อยให้นะครับทุกคน โอ้โห กรอบ ดูครับทุกคน หนังกรอบมากนะครับทุกคน ดู โอ้โห ป๊า ดู นี่ครับทุกคน เราก็จะให้เต็มที่นะครับทุกคน โอเค ก็วันนี้มีข้าวสวยด้วยนะครับทุกคน นี่ เตรียมมาจากบ้านนะครับ วันนี้มีกินนะครับทุกคน พรุ่งนี้อาจจะต้องไปหาอาหารเองนะครับทุกคน เรามาเอาชีวิตรอด 2 วันนะครับ เดี๋ยวต้องไปหาอาหารนะในป่านะครับ ก็มีให้กินเฉพาะวันนี้นะครับทุกคน ที่เตรียมมาจากบ้านนะครับ โอเคนะทุกคน ตอนนี้ก็ผมได้เตรียมของเรียบร้อยนะครับทุกคน มีข้าวสวยด้วยนะทุกคน นี่ครับ น้ำจิ้มสูตรแสงพากินนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะลองกินให้ดูนะครับทุกคน ดูครับทุกคน สีสันน่ากินมากนะทุกคน นี่ ดูครับทุกคน นี่ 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 นี่ครับทุกคน นี่ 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 โอ้โห ชิ้นใหญ่ๆ เลยนะทุกคน นี่ ดู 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 นี่ ดู อ๋อ นี่ โอ้ บ้า อร่อยมากนะครับทุกคน เดี๋ยวจะกินอีกอันหนึ่งนะครับทุกคน นี่ นี่ครับทุกคน ดู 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 นี่ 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 โอ้โห ทุกคนดู ดู นี่นะทุกคน น้ำจิ้มเต็มๆ ครับทุกคน ดู ดู โอ้โห ทุกคน อันนี้ที่ออกสีแดงๆ นะครับทุกคน จะเป็นน้ำขมิ้นนะครับทุกคน ก็สุกแล้วนะครับทุกคน วันนี้ก็ผมมีเพื่อนมานั่งกินด้วยนะครับทุกคน นั่นก็คือ มือกล้องนะครับทุกคน ผมขอให้พี่ชัยชนะถ่ายให้นะครับ เดี๋ยวผมจะขอพี่ชัยชนะมานั่งกินด้วยนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวตั้งกล้องแล้วให้พี่ชัยชนะมานั่งกินเลยนะครับทุกคน โอเค ก็เนี่ยเรามีพื้นที่แคบมากนะครับทุกคน ต้องแบ่งกันนั่งนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะให้พี่ชัยชนะแนะนำตัวนะครับ
ขอกราบสวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมมาช่วยเป็นตากล้องให้แสงพากินนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ เป็ดของเราน่ากินมากนะครับ ดูนะครับ ฝีมือของแสงพากินนะครับ ดูนะครับ ที่สีแดงนี่ไม่ใช่ว่ามันไม่สุกนะครับ มันเป็นสีของขมิ้นนะครับ ก็เราใส่ขมิ้นลงไปด้วยนะครับ แล้วก็จะมีข้าวสวยด้วยนะครับ วันนี้เรามาชิมดูฝีมือของแสงพากินนะครับ ว่าจะอร่อยสักขนาดไหนนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชม เรามาชิมดูนะครับ นี่นะครับ น้ำจิ้มสูตรเด็ดของแสงพากินนะครับ โอ้โห ตอนนี้ของใครเข้าตานะครับ ดูนะครับ
ครับทุกคน พื้นที่แคบมากนะครับทุกคน สุดยอดมากนะครับทุกคน เฮ้ย นี่ครับทุกคน น้ำจิ้มนะครับ นี่ นี่ครับทุกคน นี่ แต่เขาเรียกอะไรนะ นี่นะครับทุกคน นี่ ดู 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 โอ้โห นี่นะครับทุกคน ดู โอ้ย ก็อร่อยมากนะครับทุกคน ดู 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 นี่ครับทุกคน น้ำจิ้มนะครับทุกคน ดู นี่ โคตรอร่อยนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคน นี่ ดู <coughs> ก็อร่อยมากนะครับทุกคน เผ็ดเลยเยอะนะครับทุกคนเนี่ย โอ้โห ก็ตอนนี้ก็ผมอิ่มแล้วนะครับทุกคน ก็วันนี้มีกินนะครับทุกคน แต่ว่าวันพรุ่งนี้เราต้องไปหาเองนะครับ เราไม่ได้เตรียมมา 2 วันนะครับ เรามาใช้ชีวิต 2 วัน แต่เรามีอาหารแค่วันเดียวนะครับทุกคน โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ผมฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกคน โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน โอเค บาย